สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อกกี้พารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้นะคะ ค่ะมื้อนี้เช้านี้ก็มาพบกับแนวทางอ่าลาวพัฒนาเนาะต่องวดของมื้อนี้สองทุ่มครึ่งเนาะวันที่สองเอาไปลุ้นกันสำหรับตัวเลขแนวทาง ในคลิปนี้ก็จะมีแนวทางเลขเด่นเจ็ดเซียนเด่นเก้าเซียน แล้วก็เด่นเดินดีรวมเซียนนะคะแล้วก็แนวทางของเซียนเซียนในคลิปนี้เนาะห้ามเลื่อนผ่านห้ามพลาดเนาะค่ะจับตามองให้ดี ในคลิปนี้ก็จะมีของชอชัยชาญค่ะ ของเจตาพารวย ของล็อกหนองบัวอ้อน้อยน้ำโชค ของตาบรรทัด ของล็อกเทียนเนาะค่ะ ของล็อกอุดรอ๋อเพชร แล้วก็แนวทางของเจปากแดงค่ะ ในคลิปนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทุกๆเซียนทุกๆท่านเนาะที่ให้มาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะตามต่อแนวทางเนาะค่ะสำหรับเด่นเก้าเซียนมาตามต่อกันค่ะ เด่นเก้าเซียนงวดที่ผ่านมาวันที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะที่ผ่านมาเข่าเด่นแล้วก็รองเนาะเข่าทั้งห้าแล้วก็สี่จับคอเอากอดคอกันมาแต่ว่าเลขจับคู่ชนบ่มีเนาะค่ะจับคู่ชนไม่มา แต่ว่าเลขเด่นมาค่ะ มาตามต่อเก้าเซียนค่ะ เลขเด่นของเก้าเซียนงวดนี้ให้เด่นที่สองค่ะ รองที่ศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้าจับคู่ชนที่สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าสองค่ะแคปหน้าจอ แนวทางของเด่นเก้าเซียน มาต่อที่ของเด่นเจ็ดเซียนค่ะ เด่นเจ็ดเซียน เข่าทั้งสองตัวคือกันค่ะ เด่นเขาทั้งตัวอ่าเข่าทั้งตัวเด่น เด่นที่ห้ารองที่สี่แต่ว่าเลขจับคู่บ่ได้ชนกันเนาะบ่ชนกันหลายบ่ชนกัน แต่ว่าเด่นมานะคะสี่กับห้าห้ากับสี่มาเนาะเด่นเจ็ดเซียนต่องวดค่ะงวดนี้เด่นที่เจ็ดค่ะ เด่นที่เจ็ดตัวเดียวเนาะที่ชนกันหลายที่สุดเนาะแล้วก็จับคู่ชนที่เจ็ดสี่เจ็ดสามสามหกสามเจ็ดนะคะ จับคู่ชนเนาะของเด่นเจ็ดเซียนเด่นที่เจ็ดอ่าของที่เด่นรวมเซียนเดินดีทุกสำนักค่ะงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดกันแน่มีไผหมานไผเฮงไผปังบ่ค่ะ เด่นเข้าที่ห้ากับสี่เนาะกอดคอกันมาแล้วก็เลขจับคู่ชนที่หนึ่งสี่เนาะค่ะหนึ่งสี่ถือว่ามาทั้งบนทั้งล่างเนาะสำหรับตัวเลขอ่าเด่นรวมเซียน เด่นรวมเซียนทุกสำนัก งวดนี้ เด่นรวมเซียนเด่นเดินดีงวดนี้เด่นที่สองหกเจ็ดแล้วก็เก้าค่ะ จับคู่ชนที่หกแปด สองเจ็ดเก้าสองเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหกค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ อาจจะไปเร็วแน่เด้อ แคปหน้าจอ มาต่อที่ของชอชัยชาญค่ะ ชอชัยชาญสำหรับเปิดที่รอคอยตัวเลขแนวทางของเพิ่นอยู่มาเตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะงวดที่แล้วเข้าที่สี่หนึ่งเนาะเข้าที่สี่หนึ่งตรงๆค่ะสำหรับตัวจับคู่อาจจะบ่แม่นตัวเน้นให้เนาะเลขสามตัวก็เกือบมาเนาะค่ะของชอชัยชาญแนวทางต่องวดค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่ห้ากับสามสองตัวให้ที่ห้าสามห้าสองสามหกสามเจ็ดเน้นที่ห้าสามกับสามเจ็ดค่ะ เบิ้ลที่ห้าห้ากับสามสามสามตัวให้ที่สามห้าสองห้าสามหกแล้วก็ห้าสามเจ็ดเน้นที่ห้าสามเจ็ดค่ะแนวทางเลขสามตัวของชอชัยชาญแคปหน้าจอนะคะ มาต่อที่ของเจตาพารวยเลขเด่นมาทั้งสองตัวค่ะกอดคอกันมาแล้วก็จับคู่ให้ที่สี่ห้าเนาะสามตัวก็เกือบแตกค่ะของเจตามันเฮงปังกันไหมผู้ใดจับตามองของเจเจอยู่เจตาพารวย แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของเจตาให้เด่นที่หกค่ะ รองที่สองสองตัวให้ที่หกเจ็ดหกแปดสองสี่สองห้าเน้นที่หกแปดกับสองห้าค่ะ เบิ้ลที่หกหกกับสองสองสามตัวให้ที่หกสองห้าสองหกแปดแล้วก็สองหกเจ็ดค่ะ <coughs> ของเจตาพารวยนะหน้าจอมาต่อที่ล็อกหนองบัวค่ะสี่ห้าห้าสี่เข้ากันหลายสำนักอยู่เนาะแต่ว่ามันเป็นตัวกลับเนาะเลขชนมันก็เลยบ่ค่อยมากัน ของล็อกหนองบัวก็เข้าค่ะ เข้าที่ห้าสี่เนาะจับคู่ให้ จับคู่ให้ที่ห้าสี่อาจจะบ่แม่นตัวเน้นแต่ว่าก็เข้าเด่นที่ห้าเนาะค่ะ แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่เจ็ดกับห้าสองตัวให้ที่เจ็ดสี่เจ็ดสามห้าเก้าห้าแปดเน้นที่ห้าเก้ากับเจ็ดสามค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับห้าห้าสามตัวให้ที่ห้าเจ็ดสามเจ็ดห้าเก้าแล้วก็ห้าห้าแปดเน้นที่ห้าเจ็ดสามค่ะ แนวทางของล็อกหนองบัว มาต่อที่ของอน้อยค่ะ ของอน้อยตัวเด่นตัวเด่นเขาทั้งสองเนาะค่ะ เด่นที่สี่กับหนึ่งกอดข้อกันมาค่ะกับตัวเลขแนวทาง แล้วก็เข้าตัวเน้นตัวจอความค่ะสำหรับเลขสองตัวของเพิ่นเนาะ ให้สี่หนึ่งตรงๆ ตัวเน้นๆ ตามต่อแนวทางค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของอน้อยให้เด่นที่เจ็ดกับสองค่ะ เด่นที่เจ็ดรองที่สองเนาะ สองตัวให้ที่เจ็ดสอง เจ็ดสาม สองเก้า สองแปด เน้นที่เจ็ดสองกับสองเก้าค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับสองสอง สามตัวให้ที่เจ็ดสองเก้า สองเจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสองแปด เน้นที่เจ็ดสองเก้าค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวเนาะของอน้อย มาต่อที่ของตาบรรทัดค่ะ ของตาบรรทัดเขาต่อตัวเด่นเนาะเลขสองตัวหลุดไป ให้หกสี่ออกห้าสี่สี่ห้านะคะ แนวทางของตาบรรทัด สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่หกกับเจ็ดค่ะ สองตัวให้ที่หกสี่หกสาม เจ็ดห้าเจ็ดหก เน้นที่หกสามกับเจ็ดหกค่ะ เบิ้ลที่หกหกกับเจ็ดเจ็ด สามตัวให้ที่เจ็ดหกสาม เจ็ดหกสี่ แล้วก็เจ็ดเจ็ดห้า เน้นที่เจ็ดหกสามค่ะ แนวทางเลขสามตัวค่ะ ของตาบรรทัด มาต่อที่ของล็อกเทียนค่ะ ล็อกเทียนกับเขาแต่ตัวเด่นเนาะ เข้าแต่ตัวเด่นเด่นที่ห้านะคะ ให้หากับหกมาเด่นห้าค่ะ แนวทางก็เกือบมาเนาะสำหรับเลขสองตัวให้หกสี่ออกสี่ห้าห้าสี่แนวทางตามต่อค่ะ วันนี้สำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของล็อกเทียนให้เด่นที่สี่กับหกค่ะ สองตัวให้ที่สี่เจ็ดสี่แปดหกหนึ่งหกศูนย์เน้นที่สี่เจ็ดกับหกศูนย์ค่ะ เบิ้ลที่สี่สี่กับหกหก สามตัวให้ที่หกสี่แปด สี่หกศูนย์ แล้วก็หกสี่เจ็ด เน้นที่หกสี่เจ็ดค่ะ แนวทางเลขสามตัวต่อที่ของล็อกอุดรค่ะ ล็อกอุดร อ่า เด่นห้าเอาตัวเด่นคือกันค่ะ เข้าแต่ตัวเด่นเนาะ จับคู่บ่มา จับคู่บ่ฮอด ไปบ่ถึงเนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างของล็อกอุดรงวดนี้ให้เด่นที่แปดกับเจ็ดค่ะ สองตัวให้ที่แปดห้า แปดหก เจ็ดสาม เจ็ดสอง เน้นที่แปดหกกับเจ็ดสองค่ะ เบิ้ลที่แปดแปดกับเจ็ดเจ็ด สามตัวให้ที่แปดเจ็ดสาม เจ็ดแปดห้า แปดเจ็ดสอง เน้นที่แปดเจ็ดสองค่ะ แนวทางเลขสามตัว มาต่อที่ของอเพชร อเพชรงวดนี้ค่ะ เข้าตัวเด่นเฮือนค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าตัวเด่นเนาะอ่ะเด่นยังเดินดีค่ะ ของอเพชร จับคู่ให้ที่ห้าสามออกสี่ห้าห้าสี่เนาะแนวทางของอเพชรอ่ะตามต่อแนวทางค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่เจ็ดค่ะ เด่นที่เจ็ดรองที่สอง สองตัวให้ที่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สองหนึ่ง สองศูนย์ เน้นที่เจ็ดสี่ค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับสองสอง สามตัวให้ที่ สองเจ็ดสี่ เจ็ดสองหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสองศูนย์ เน้นที่เจ็ดสองศูนย์ค่ะ แนวทางเลขสามตัว มาต่อที่ของเจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดงกระลุดค่ะ แต่ว่าตัวเด่นยังมาให้เห็นอยู่เนาะสองตัวมาตัวกับตัวเลขแนวทางของเจ๊ปากแดง ตามต่อแนวทางค่ะ มื้อนี้สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่เจ็ดกับสาม สองตัวให้ที่เจ็ดเก้าเจ็ดแปดหก อ่าสามหกสามห้าเน้นที่สามหกกับเจ็ดแปดค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับสามสาม สามตัวให้ที่เจ็ดสามหกสามเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสามห้าเน้นที่สามเจ็ดแปดค่ะ แนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้น หางเดียวนะคะ แคปหน้าจอสำหรับผู้ใดมักเซียนใดชอบเซียนใด มื้อนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะทุกท่านทุกสำนักที่ให้มากราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ